สวัสดีนะคะ มาชมบรรยากาศฝนตกเลยค่ะนี่นะคะ ชุ่มฉ่ำตกแรงมากเลยนะคะ ท้องฟ้าก็มืดมัวนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ มองไปแบบนี้นะคะ มืดมืดมืดตลอดนะคะ เดี๋ยวเราก็ ชมไปแล้วค่ะนะคะ ว่าจะตกถึงขนาดไหนนะคะ ว่าเขาจะตกถึงขนาดนะคะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำไปด้วยกันเลยนะคะ นี่นะคะ ความชุ่มฉ่ำนะคะ ของสายน้ำของฝนนะคะ ค่ะ ฟังไปเรื่อยๆนะคะ ชมไปเรื่อยๆนะคะ ฝนตกแล้วอ่ะน้ำท่วมก็ไหลไปแล้ว ฝนตกอีกแล้วมันไม่กลัวหรอกค่ะ น้ำจะท่วมก็ต้องคอยระวังนะคะฝนตกแบบนี้นะคะ มาชมฟังเสียงฝนด้วยนะคะ ตักน้ำมานะคะมันเต็ม เสียงน้ำฝนนะคะ มันก็เต็มๆนะคะ นี่นะคะ ให้สูงอีกหน่อยนะคะ นี่ก็มีเสียงนี่นะคะหันมานี่เลยนะ นี่ก็เหมือนกันนะคะเราตั้งนะคะ มุมนี้นะให้ชมบรรยากาศฝนตกค่ะตกมาก ตรงนี้ก่อนลูก น้องหมานะคะ หนูนั่งตรงนั้นก่อนนะน้ำเดี๋ยวมันฝนมันราด เข้าใจยัง ฝนมันตกแรง มามืดเลย มามืดแบบทะเลหมอก นี่จะค่ะมาต้องล้างพื้นด้วย มามืดยังทะเลทอง โอ้ยตกแรง ค่ะกรุงเทพนะคะกทมฝนตกแล้วนะคะ ฝนตกละอองฝนนะคะอันนี้นะคะ โอ้โหตกเยอะเลย ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำไปด้วยกันเลยนะคะ ฝนตกฝนตกค่ะตกแรงมาก ไหลไปทั่วแล้ว ด้วยค่ะ ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ นี่แหละค่ะฝนตกแรงมาดูหน้าบ้านเลยค่ะ ตกแรงมากเลย น้ำไหลเป็นท่อท่อเลยนะคะ ฝนตกฝนตก โอ้ น้ำมันจะไหลมาตรงหลังคานะคะเดี๋ยวดูนะคะ เดี๋ยวต้องล็อกน้องหมาเอาไว้เลยค่ะ ไม่งั้นก็วิ่งเล่นเลยค่ะ นี่ น้ำน่าจะไหลจากบนหลังคาเห็นไหมคะแรงไหม เราต้องทำท่อนี้เอาไว้นะคะ นี่ไหลอย่างแรงมากเลยนะจ๊ะ นี่เลยนี่เลยตกลงมาถ้าตกแบบนี้ 2-3 วันนะท่วมแน่นอน นี่นะคะ ไหลมากนะคะ เห็นว่าเรามีไดโว่นะคะ ไดโว่นี่กำลังสูบน้ำออกนะคะ ไดโว่สูบน้ำออกค่ะ เนี่ยไดโว่สูบน้ำออกนะคะ เพราะเนี่ยไหลมานะคะแล้วก็สูบไปลงตรงท่อนะคะ นี่นะคะ เราต้องคอยดูนะคะ ค่ะ นี่แหละค่ะฝนมันตกเนี่ยค่ะ เห็นใจคนน้ำท่วมแล้วฝนตกนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้ลักษณะเนี้ยนะ ค่ะ ตกไม่ ไม่มีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันค่ะ นี่เราซักผ้าไว้ ซักต้อง ออก ซักแต่ว่าเพลินแล้วผ้าก็จะตากอยู่ในบ้านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวไปดูน้ำฝนต่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันตกเยอะมากนะคะ เปาะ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 คายาตลอดไม่รู้ว่า จะจบเมื่อไหร่เมื่อไหร่ฝนจะหายหยุดนะคะ บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ